บ่อื่นบ่ให้
กินกิน ปาร์ตี้พาผู้บ่าวกินแน่ย่านผู้บ่าวอายนะ เพิ่นเคินบ่พี่เด้มานั่งทางนี้ก็ได้มันแดดนี่แต่น้อยออกไว้ด่าไว้ให้เพิ่นนั่งทางหน้าไว้ ผู้ไปนั่งเตียงทางหน้าไว้ด่าผู้ไปนั่งทางหน้าไว้ได้เด้อน้องทงไปนั่งทางหน้าบ่เวียงก็ไปนั่งทางหน้า
เราเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะนั่งที่ยัง
เอาอะไร
ต้องแดดเลย
ไอ้มานั่งกูดีกว่านั่งใกล้เชี่ยวะ
โอ้ยเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ก็ <laughs> อยู่ตะทางคือเก่าเนาะพี่น้อง EP 2เนาะโดยตอนนี้ก็ ทางลุงแก้วบ่าวเวียงแล้วก็น้องๆเพิ่นกำลังมาฮอดเนาะโดยให้เพิ่นพักผ่อนก่อนจักหน่อยแล้วจักหน่อยอันสิแจกข้าวปุ้นให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นยังเมื่อยอยู่ โดย สบายดีน้องไซล่ะ
โดย
โดย มาฮอดแต่โดนแล้ววะ
โดนเติบละ
<laughs> ข้าแม่ผู้บ่ โอ้ มาครบบ่มื้อนี้สบายดีบ่เวียงโดย
งานประชุมบ่เลย
กินเลี้ยงกินเลี้ยง
คิดว่าจัดงานประชุมอยู่หรอก
โดยสบายดีลุงแก้วน้องๆบ่าวสมบัติโดยว้า
สบายดีสะดวงเป็นเพจ
<laughs> เอาสบายดีไหมซะ
สบายดีเด้อสบายดีเลย
ลูกคนดอยบ่จักอันนี้นะ
ไม่เขิน
เขิน <laughs> เห็นผู้บ่าวแล้วเขินมาจักหน่อยๆ
ไม่ได้ล่ะเขินไม่รู้
<laughs> ถ้าเมื่อยก่อนบ่หรือว่าจะกินข้าวปุ้นเลย ถ้าเมื่อยก่อนเนาะ <laughs> บ่ยันเราหิวข้าวเด้มันสิมา11โมงแล้ว <laughs> เด้อให้เพิ่นพักผ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใจ
โดยป้าสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
คลิปใหม่คลิปใหม่ <laughs> สบายดีเด้อทางแม่ครัวเฮาเด้อ
สบายดี
ได้ขายจักถ้วยเลยเนาะ
กำลังเริ่มอ่ะกินแล้วกินกับพุ่นแล้วแหละไปกองพื้นสิเป็นหมัน
<laughs> มาวันนี้มีอันเข้าได้มาวันนี้ เมื่อกี้นี่บ่มี
ไปหามาแล้วพวกมัน
<laughs> ว้าวเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วเรียบร้อย เพิ่นนั่งท่าลุงแก้วสิรับเลยพี่น้อง
รับแล้วบ้านเพิ่นไก่เนาะ บ้านไก่คือเฮาเนี่ยว่ากินเลยเด้ยกหนึ่งเลยเด้
พิเศษให้ลุงแก้วหลายๆเด้ออย่าละบ่อิ่ม
เนาะ อยู่เผื่อเราขี่รถเมื่อมันขยอกเลย
มันก็ยอม
มันขยอกเด้อ
เลยโอ้
ทางเขาบ้านเราแห้งมีแต่คุ้มทำ
โอ้โหคนมัน
ไปแล้วไปมา
ก็เมื่อเท่านี้เนาะ สบายดีคนงาม
เอาลุงกี้ สบายดี
แต่งตัวงามแต่มื้อนี้สิไปทางใดอีกเด้เนาะ
มากินข้าวปุ้นเป็นพิเศษเลยมื้อ
แม่นบ่ตั้งใจมากินกับเพิ่น <laughs> เด้อสบายดีแม่ โอ้ยพี่ทางลุงกิ๊กแจ้งเพิ่นนั่งค่ะ นั่งเตียงบ่หรือนั่งตั้งสิไปนั่ง
แหละ
ฮะ
นั่งตั้งบ่
นั่งตั้งบ่
นั่งใช้ก็ได้
ป้าลูกผู้ใดบาดนี้ฉันมาหลายแต่ผู้ล่างมาหลุดๆบาดนี่โอ้ เฮ็ดบุญได้มื้อนี้อยู่ชุมชนเตาถ่าน <laughs> เออผู้ยังบ่หมดอยู่เนาะ
ลูกดก ลูกป้านาง
เลยเลย
แม่
สิอายหยังห้องเพลงก็เฮงม่วนแล้วว่าเฮ้ย จะหน่อยก็มีสื่อมีเสียงแล้วว่าห้องอะ
สุขสันต์อีกต่ออายุไปอีก เสาไรกัน
สาวลายเป็นแนวใด สาวลายเป็นแนวใด
เสาไรแห้งเขาไว้
สาวลายเฒ่าไว้จะอย่าเฒ่าเด้อสวัสดี
ก็พยายามอยู่แหละ
เพิ่นล่าเริง โอ้ทางนากายังประชุมกันอยู่นะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ได้จังสิขายกับพุ่นนะขายก่อนเลยวะ
อ้าวลุงแก้วว่ายังสักพักผ่อนแล้วว่ะ
พักผ่อนบ่
พักผ่อน
ยัง
ยังเมื่อย
ชื่อบ่ ยังเมื่อยอยู่
กระปุ่นมาสิบูดก่อนแล้วนี่เนาะปะนาง
ขายดูแล้วนี่
ขายเลยเป็นอะไร
ผู้ใดพร้อมซื้อก็ซื้อ
แม่นเวียนคิวกันเข้ามาเลยได้
ขายเลยขาย
อ้าวเจ้านี่แม่แม่ค่าเจ้าก่อนได้
เด้อผู้ใดสิเอาฮะ
อันบ่แม่น
ต่อไทยมาต่อไทยมา
เจ้าในนั่นก็เจ้าย่านเว้ามวนมวน
ว่าวเอ้ยมาซื้อขอบคุณเด้อ
อ่า
ว้าย
ยังไม่หักวันจะจ้อยเลยเนาะ
อ้าวเจ้าเจ้าแม่ค่าอ้าวผู้ใดสิซื้อบอก
ได้ดีนี่เนาะ
ได้อยู่เด้ อย่าบ่อิ่ม
เอ้าเรียนคิวกันเข้ามาผู้น้อยผู้ใหญ่เรียนคิวกันเข้านะแม่ เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถว
เรียกว่า
โอ้เพิ่นเกี่ยวข้าวยังบ่แล้ว
บ่อย่าให้เวียนคิวเข้ามาเด้
เรียกก่อนเลยเด้อ
เจ้าเกี่ยวข้าวเจ้าเกี่ยวเนาะ เจ้าแม่เฮือนเพิ่นบ่มื้อ
เจ้าน้
เพื่อนเพิ่นเด้
ขายบ่แพง
บ่จักได้เมื่ออยู่ยังว่าบ่จัก
ำไผ ไผเห็นหยัง เพื่อนไผ
เอาว่าเสี่ยวคือบ่มาเพิ่นบ่เสี่ยว
น่ะมันไปบ่ถึงอันนี้เขาเข้าบ้านเลย เขาเข้าบ้านเลยเด้นี่ค่ะ
ครับ
บ่มาขอเอาเองก่อนก็ได้ ตักตอนหลายๆได้บ่นะ
บ่ อันมีจำนวนจำกัดได้ บอกเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่
บ่น้ำลายเด้อ
มันบ่พอปะนางเป็นโทษเด้อ
เด็กน้อยมันเพชรบ่เพชรบ่เด็กน้อย
บ่เพชรเด้อ
มีน้ำเขียวน้ำส้มแล้วก็น้ำดื่มค่ะ
อ้าวลาตี้เอาน้ำไปให้ลุงแก้วในลืมยันเราหิวน้ำได้น่ะล่ะ
น้องจ้อยมาเอาเด้อน้องจ้อย ให้ผู้ชาย
เสิร์ฟน้ำไหม
มามา
น้ำส้มน้ำหวานก็เสิร์ฟให้เพิ่นเลยน่ะ
นี่ล่ะถ้าคุณนี่
เสิร์ฟน้ำอนาก่อนบ่น้ำหวานเสิร์ฟตำลังบ่
กินน้ำเลยบ่นี่ฮะ
ซื้อได้
ซื้อเด้
<laughs>
นั่นขาย
เดี๋ยวหักขายเจ้าเดียวตั้งแต่ปีที่แล้วยิงปีนี้ยังไม่ได้ขายอยู่
เอาเสิร์ฟไปต่อคุณเสิร์ฟไปล่ะให้ป้านางตัก
ขายน้ำก็ไม่ได้เงินบัดนี้ลุกแหละ
รูปเนาะ
<laughs>
ตักให้เราเต็มๆเนี่ยเนาะรูปเลย
ลุกเลยว่าเดี๋ยวไปที่ตั้งให้เต็มๆเด้อมานี่เด้อ
เด้ลูกไผ่ก็เสิร์ฟให้เลยเปิดแล้ว บอกแล้วกินหลายๆเด้อสิ
เอาละล่าอยากกินน้ำแซ่บเลยเนาะ
อยากกินน้ำแซ่บน้ำย้างแซ่บนะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วเด้อ
เฮ้ย
อย่ามาตีนบ่
กระปุ่นบ้านเฮากับบ้านบ่าวเวียงคือกันอยู่บ่เนาะวิธีเฮ็ดนี่กระปุ่น30โลได้บ่าวเวียงเลย34กินมื้อนี่
ลายดีเนาะ
แม่น
ตีนปะนางบ่แซ่บตีนลองเค็ม
แม่ค้าก็ตักไว้ๆแน่ซ่าไปนี่บ่ทันลูกค้าได้
ใจเย็นๆ
ลูกค้าสิลุงตีแม่ค้าจังนะ
อัน
ของข้าวันนี้นะ
พอบ่ดอกบ่พอแล้วเจ้าใส่ถ้วยเพิ่มอีกล่ะ ใส่เสาอันนั้นนะ
คุณเน่ทางกระท่อมกระแทม
แม่นผู้ยายให้เพิ่น
ไล่เอาเด้อ
ทางกระท่อมมายังกู
สาวเกษาให้ลัตตี้เสิร์ฟก็ได้เจ้าอันนี้นี่เอาเหยื่อกับกระปุ่นใส่ถ้วยไว้ย่ามันบ่พอ เออ
น้องดักโคนจัด
เห็นว่าบ่ได้ตีนตักตีนให้กันเด้อ
มือเซ็นเซ็นเลยมือเซ็นเซ็นเป็นหยังตื่นเต้นเหรอ
กล้องก็หลายหลายมื้อนี้นะ
ป้าปะนางดังเลยมือนี่
อย่าไปอย่าไป
มามามาเบาเวียง
กินกิน
กินกิน ลาตี้พาผู้บ่าวกินแน่ย่านผู้บ่าวอ้ายนะ เพิ่นเคินบ่พี่แดมานั่งทางนี้ก็ได้มันแดดนี่แต่น้อยออกไว้ล่ะไว้ให้เพิ่นนั่งทางหน้าไว้ ผู้ไปนั่งเตียงทางหน้าไว้ล่ะผู้ไปนั่งทางหน้าไว้ ไปนั่งผู้บ่าวเวียงไปนั่งทางหน้าเพิ่นจะให้เห็นอันนี้
สิไปใช้บัตรนี่
เอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
กินบางกล้อง
เลยเอาขอโทษ ค่อยผู้เฮ็ดนะค่อยอิ่มแล้ว เอาเออ FC กินข้าวน้ำแน่
เอิ้นอีกทีแม่
กินข้าวกันเด้อ
เออแซ่บบ่แซ่บบ่เบิ่งดู
สบายดีเด้อโดย
พูดมันจะบ่เข้าใจ ขนมจีน กินเด้อ
แซ่บบ่ แซ่บอยู่แซ่บบ่น้องธง อันนี้ถ้วยที่สองเลยได้ผู้นี้นะ
เบิ้ลซอง
เบิ้ลซองแล้วเมื่อเช้านี้ถ้วยหนึ่ง
กินก้อนหมูอีกเนาะ
แม่
แต่แรกเนาะตอนนั้นซิม ว่าเป็นได้รสมัน
ซิมเบิ้งตอนแรก
ซิมเบิงโอ้ แซ่บบ่ลุงแก้วแซ่บบ่
ไปเห็นน้ำมัน
อันแม่ครัวเฮานี่แหละเฮ็ดนำกัน
ไม่กลัวเนาะ
แม่น
โอ้แซ่บๆใจ
อันแม่ครัวบ้านบึงหว่าได้จ้างมาแต่บ้านบึงหว่า แม่น
คุณแซ่บ
แซ่บแซ่บอันเด้บ่เวียงอันมักเพชรกะปิลาเตียมาให้เพิ่นแหน่
จะได้บ่แซ่บมันสิ
นี่ทางหน้าจ้ะ
เนาะ เดี๋ยวบ่แซ่บบ่กินยาว่าแน่เนาะ
คุณเด้อทางหน้ากระตักกินเด้อทางหน้าเด้อลุงแจ้งอิ่มแล้วบ่แจ้งนี่ อิ่มเลย
อิ่มแล้วคนว่าอิ่มแล้ว
ฮะซื้อแนะนำนะใครให้นี่น้ำเขียว อัน เบิ่งอันน้ำส้มให้นางเอกฮะแน่นางเอกเพิ่นอยากกินน้ำส้มได้นางเอกนะโอ้ย ข้อเพิ่นแห้งแล้ว บริการนะแม่ครัวพร้อมได้จะหน่อยเพิ่นเป็นลมเห็นแนวใดเบิ่งกันได้
หากินน้ำมันล่ะมันจะงามคือน้ำ
เออ
เขาอยากจะเป็นลม
ซ่าได้กินอ้าวระวังมันเหี่ยใส่หม้อได้เบิ่งดีๆได้ <laughs> ออกเนี่ยได้แต่หม้อนะจะเข้าใกล้อะไรได้
ไก่ด้วยนี่ต้นยืดจ้ะ
เออ อันนี้ได้แซ่บบ่
แซ่บอยู่
กัดมะเขือกัดลูกโดดน้ำไป อันเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินอันขนมจีนกัน
มาเด้ อพ่อแม่แม่เดินอยู่ต่างประเทศกินกระปุกน้ำกันเด้อ FC ทุกคนเด้อมาเด้อ
เอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้สะดวกกับสิเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อสุขุสุคนเนาะมาทานขนมจีนนำกันเนาะโดย บ่าวเวียง ขอจะไปนั่งทางนั้นเนี่ย นั่งเบื้องนะ แม่เบื้องบ่าวสมบัตินะ น้องทง น้องทงง่ายบอลไปนั่งทางนั้น ปินหน้ามาพี่ ไป
เจ้านั่งบ่เด้อ
เขาบอกเจ้าเลยเด้มื้อเช้านี่บ่ได้จื้อได้บอกเลยเด้ จะนั่งบ่ถือ ตั้งกัน ไผบ่อิ่มเพิ่มได้เด้อไผบ่อิ่มเพิ่มได้เด้อน้องทงไปนั่งทางน่ะบ่เวียงก็ไปนั่งทางน่ะ
อะไร ไปมานั่งกูดีกว่านั่งใกล้เชี่ยว
ใช้ธงของเจ้าดิ ธงของเจ้าดิ
กินได้ไหม
กล้องเจ้าดิ กล้องเจ้าดิ
เอาบุมีขากล้องตั้ง
ถ้ากล้องเจ้าดิ
ขากล้องเขาน่ะน้องแหล่เพิ่น โทรหาอยู่ โทรหายังบ่มาอยู่เนี่ย
ขากล้องกูมันตั้งไม่ได้จ้ะมันต่ำ มันต่ำได้ขากล้องของวินเตียงนี่ครับ
แม่น
มันน้อยได้น่ะน้อย
ต้องตั้งโต๊ะต้องตั้งเป็นโต๊ะ
เอาแม่อย่าทง มีจะถ่ายตั้ง ขากล้องมันตั้งจะตั้งตั้งอะไร ต่ำ หน้าขากล้องฮะตั้งได้อยู่
ก็ต้องน้อยมะ
แต่มันก็ต่ำมาแล้วไม่สูงมันลองโพสลงเบิ้ลฮะสูงยังไงตั้งได้ก็ได้ได้ก็ได้ตั้งจะก็ตั้ง เท่านั้นแหละ
โอ้
เท่านั้น
ขาสั่นเลย
เราตั้งจะโต๊ะเนี่ย
ตั้งจะตั้งเด้
กล้องหน้าบ่นี่สบายดี เดียวข้างหน้าก็บ่บอกได้เหรอ
ไล่ให้ในเด้อเธอแป๊บหนึ่ง
อะไรวะนั่น
นี่ แม่ตู้คำ เอื้อยแอนนามื้อนี้ผู้ เพิ่นนุ่งเสื้อแขนยาวสบายดีเอื้อยแอนนา
กำลังแคบแล้ววะ
แซ่บวะแซ่บวะแซ่บอยู่
แคบอยู่
<laughs> เออนี่แม่เฒ่าเบิ้นซองแล้วนี่แม่เฒ่าแม่ <laughs> เพิ่นหิวข้าวตอนเช้านะตักให้เพิ่นกินเลยเนาะ
ขึ้นมา
อันนี้เด้ เบิ้นจักถ้วยเลย
ให้ถั่วเดียวเลย
ถ้วยเดียวอ่ะ
มาทางนี้ก็ได้
เอาไปนั่งกับไปนั่งหยอกกันนี่เอาคลิปให้เนี่ย ไป
แต่วันนั่งเอกก็อิ่มเลยเด้อ
เอิ้น FC แม่นี่เอิ้นละบ่
มาเด้อพี่มาจุกูทุกคน
แล้วมื้อนี้นั่งเอกก็อิ่ม
ไม่ค่อยขึ้นอยู่บ่จะโดน ไม่ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่
ได้ถ้วยพอได้จ้ะเนี่ยเด้
ปะนางผู้ขายนะบ่ได้กินบ่กระปุ่นนะ
อิ่มก่อนเลยได้
ได้ไหน
ท้องแห้งได้จังเอา
คนทำเองนะกินน้ำในกระตุกได้
คนขายอิ่มบ่
ไป เขากินมาจุกเลยนะเนี่ยค่ะ
เจ้าแพทย์
อันนี้เจ้าแพทย์
เจ้าภาพเจ้าแพทย์
สบายดีเด้อเบิร์ดทุกคนทางนอกทางใน
และตั้งไป
เห็นแต่บ่เห็นเจ้าปานใด
ป้าบ่ได้เห็นอะไรนี่แซ่บแซ่บ ไม่เท่าทานจะรู้บ่ควัน
ไปส่งพื้นมาต้องผืน
บ่ต้องไปทมตรงนะกินมันอิ่มหาป้ามันรู้ไปเลย
ไปทมทานก่อน
นี่ เห็นมันอะไรมันนี่
ตามไปเรารู้เลยหรือเปล่า
อันนั้นเนาะพี่น้อง อัน บ่าวมั่มบ่มาเนาะทางเฮาก็ได้แบ่งไว้ให้เพิ่นเลยเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยสะดวงสีเอาไปให้เพิ่นเนาะโดย
แจ้งบ่มีอื่นบ่มีแฟนนั่งทำมาเลยสัมผัสแต่แม่
เอา มีมัวหมดแหละ มัวหมดแหละ ว่า
นั่งขายกับปุ่นขายหลายผดกินบ่หมด
โอ้ปะนางเราคนมือหนักเนาะ จับบัดเย็ดกับว้ายเต้นหัวแล้ว ขนาดเขาต้องใหญ่ยิ่งกินอยู่น้อยเดียวนี่นะ
ได้ทุกคนกับปุ่นยังสวดคือกับ
น้องแซนกินมื้อนี้สิอิ่มมันมื้ออื่นบ่จัก
เออ มัดมือแล้วมันนี่นะ
มันหลายบ่ได้บ่ได้จ้ะ
จะให้เมื่อได้มื้อนี้นะ
ดวงดวง
ไปแล้วทุกอย่างไหล
ไอ้บ่ ไปได้เพิ่นสิเรียก เซ็ตงานก่อน
อย่าโตยังพันแล้ว
เรียกอย่างนี้บ่
กินแล้วก็ไปหยกกองพื้นเธอเฮ้ย ออกง่ายๆแล้วมันนี่มันห่อนลงว่าแม่มีแต่คนใหญ่ๆซ้ำหา
เอ้าสมมุติว่ามีคนมาไปสิไป เผื่อเจ้า
ยังมาแล้วยังกินต่อ
ตามคนเดียว
คือเอาคนใหญ่แฮะเนาะ
ปะนางว่าบ่มีคนมาไปบ่ได้ แล้วหู้อยู่ว่ามื้อนี้มีคนมาแล้วก็เลยมาเตรียมไว้
เอ้ยเรียกไปต้นใหญ่ๆไว้
เออ
รถได้ใหญ่แล้วไว้มื้อนี้โดยเฉพาะ เอ้ย เนาะ คนมาโฮมได้บ่นี่
เราหู้ก่อนเลยเรามีญาณไงเราหู้
ใช่แต่เขาก็ยังบ่ได้
รับเงินในความฝัน
ก็ไปเอา
แต่น้อย มาน้ำมันเอาไอ้เอาให้นี่
อิ่มนะเขาสองถ้วยเลย
สองถ้วยแล้ว
ถ้วยแล้วน้องถ้วยแล้ว
สองถ้วยแล้ว ไม่ระเบิดน้ำเนี่ย
มีแต่น้ำเปล่านั่นแหละ
พี่น้องพี่น้องปะนางให้สะดวงหลายโพดกินก็บ่อยากหมดเนาะ บอกเพิ่นว่าน้อยเดียวเพิ่นก็ให้หลายโพด
เสียงฟังเสียงก็เปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนก็ โดนเติบแล้วเนาะยังไม่ได้หากันจากเพิ่น
บ่ไหว อันนั้น
ยูทูบเพิ่นนำหาฮอด
ปะนาง
เนาะ
ปะนางเราต้องให้ไล่
ติดตาม
ใครได้ทำยังไง
น้องดาว
ไปติดตามหาก่อน
แซ่บพี่น้องเนาะ
อันนี้หากับ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บได้คนรถบอกแม่ครัวว่าเพิ่นว่ามาเฮ็ด
ไป โอ้ยขอเกิดที่สองหมื่น
น้องดาว
หาก็20,000วัน
แซ่บพี่น้องได้กิน
อันนี้มือเดียวเนี่ย
คนทุกคนเลย
เดี๋ยวบักลาก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ตั้งให้แม่เฒ่านำเด้อ
อยากไปอยู่
หาเงินมาให้แล้วเนาะ
เมียเหรอ
แม่
โอ้เนาะปะนางเอ้ย
ไปจัดงานนี่ช้างเห็นประชุมบ่
อันนี้ก็บ่ฮู้แล้วอันนี้เพิ่นก็เอิ้นมาคือกัน
กินคำใหญ่ๆเลยกินคำใหญ่ๆเลย
กินเลี้ยงจังได๋แหละเลี้ยง
มากิน
ได้บ่
เฮ็ดเตาถ่านสำเร็จ
คำใหญ่สุดเลยบ่นะ
มาแต่
ใหญ่สุดเลยวะ
กินว่าผสมอยู่
โอ้ป้าบ่แม่นเราสองถ้วยแล้วบ่นี่
ซื้ออยู่ห้างขายพัก
ดีเลยมันยังเพื่อเมื่อเด้
บ่แม่น จงมาแต่บ้าน
มันก็หอมแล้ววะ
จงแบบบ่ได้กินข้าวมาแต่บ้านพุ่นบ่
มันทางมีคุ้มกับเผื่อมันลงเลย
มีผมมีทางอย่างเลย
อิ่มแล้วซาเกซ่า
เพิ่นไปเลาะอย่างนี้
ตำรวจ
แก้วเพิ่นก็มามื้อนี้เนาะ
ตำรวจเบิ่ง
มานำกันเบิดเลยบ่นี่
ยังขางดาว
มาทำบุญหน่อย
เออมาทำบุญน
สิ
บ้านประธาน
สิเข้าบรรทัดพร้อม
ข้าวทาดบ่เมื่อกี้
นั่นได้ข่าว
ข้าวแล้ว
ไอเวียง
ยัง
สบายดีได้เวียง
ทันได้ข่าวครับ
ยังบ่ทันได้ข่าว
มา
มาพี่ก่อนเนาะสวย
มากินกระปุ่นก่อนท้องโยกก่อนเลยมากินข้าวก่อน
เรียมใกล้
ให้อันนั่นก่อนเนาะให้ท้องโยกก่อน
ๆเพิ่นอายผู้บ่าวเพิ่นบ่กินเพิ่นอิ่มเลยเพิ่นว่า
อ้าวอันนี้คือบ่กินอันนี้นะเป็นหยังเด้
แล้วอีก
ต่างอยู่ตรงนั้นก็
อิ่มเลย
กินแล้วเป็นวัดกินบ่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
น้ำน้อยโพด
กินแม่ตรงนี้
พี่น้องแต่ว่าเฮาเฮ็ด
จะบวงนี่น่ะ
อันนี้สอง
เฮ็ดกับมือเองแล้วมันเฮ็ดแล้วมันบ่อยากแล้ว
ถ้วยเลย โอ้สามนี่บ่ไหวแล้ว
ของเกือบบ่รอดเนาะ
ขนาดสองถ้วยก็สิบ่รอดแล้วมื้อเช้านี่มันหิวแฮงก็เลยลุยก่อนจ้ะชิมนะแบบชิม
เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเลยเนาะกินข้าวปุ้นอะไรเนาะพี่น้องก็กำลัง เตรียมเครื่องเตรียมข้าวปุ้นเนาะใส่ถุงเห็ดเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็แจกให้ผู้นี้ผู้นั่นเนาะที่มาในงานมื้อนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็กินอิ่มแล้วข้าวปุ้นก็เหลือหลายเติบเนาะเหลือ
เพียงพอ พอ บ่เฮ้ย
นี่ อันนี้ แม่ครัวเห็ดน้ำกับปุ้นเฮาเนาะอันนี้เนาะ
กินเพียงพอ
ผู้ซอยอันนี้ก็มีแต่ผู้ซอย แต่ว่าผู้ปรุงแม่นผู้นี้เมื่อวานนี่ก็ปรุงแล้ว
เจ้าก็ว่าไปเลย มาเมื่อให้หมาน้ำหวานบัดแห้งหมักพร้อม
ของลุงแก้วของไอ้ม่ำของเบาเวียงสะดวกได้จัดไว้เป็นที่หับห้อยเลยเนาะเห็ดเป็นสูตรไว้แล้ว อันเบิ่งกันแล้วบ่จักคนจักคนน่ะนับเบิ่งแล้วบ่
บอยน้ำได้ใจอยู่นี่แหละ
พออยู่ดอกเนาะพออยู่ดอกเนาะ เออ
ของเจ้าหามาไล่ชื่อ
บ่เฮาเตรียมไว้เมื่อแล้วตัวนั้นน่ะมีแต่ซุมเฮาปันกันอยู่ในนี่แหละนี่นะ เฮาเตรียมไว้แล้ว4สูตร5สูตรนะ อ้าวน้องแหล่เมื่อเลยไผอีกอะนะ ลาตียังอย่าพาเมื่อเด้อลาตีเด้อ โอ้ทางลุงแจ้งเพิ่นก็อิ่มเลยผู้ทางแม่เฒ่าสะดวกเพิ่นก็อยู่ทางผู้เนาะคนหลายเหมือน เออ อิ่มเมื่อละบ่ทางนี้บ่ อิ่มแล้วบ่น้องคง
โดยยิ้มแล้ว
อิ่มมาแล้วทางนี้
โดย
โดยว่าเรือเพื่อบาทนี่ <laughs> อิ่ม สองถ้วยเลยวะโดยป้าของน้องสายหลาเรือหลายแท้นี่นะ
กินในมด
กินอยู่วะนี่นะ
กินอยู่หน่อยหนึง
กินอยู่หน่อยหนึ่ง
เป็นวัด
กินข้าวบ่แซ่บวะ โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวงกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะโดยถามทางนี้ก่อนพี่น้อง อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มคักเลย
เด้อขอบใจหลาย
เอาคือภาพของมุขขอบใจแท้เดียวนี่
ขอบใจแล้วเฮ้ย
กินอีกเป็นยัง
บ่ไหวแล้ว
น้อยๆนี่ได้น้อยๆนี่อิ่มแล้วน้อยๆนี่
อิ่มแล้วอันนี้กินตีนสองตีนนี่ไง
โด เดี๋ยวเขาเจอเปลี่ยนขอบคุณ
โอ้ เอาขอบคุณขอบคุณ เลย
ไหวแล้วนี่วะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อเทียนแม่วีชื่นขอบคุณขอบคุณมาเลี้ยงกัน น้องอันแม่อันลูกแม่น้องทวงกับขออยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บยำได้ความใครยำมีเด้อ ขอสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นจ้า
สาธุเนาะ <laughs> เพิ่นก็อวยใส่อวยพรบ่อยากเป็นเนาะโดย
เอาบ่อยากเป็น
<laughs> ลูกสาวเพิ่นก็เมื่อแล้วบัดนี้ลูกสาวเพิ่นอิ่มแล้วลูกสาวเพิ่นเมื่อแล้วเนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวงกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก่อนอื่นเมิดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่วิและกับพี่ๆทีมงานทุกคนเนาะที่ฝากเงินมาให้สะดวง ซื้อเครื่องซื้อของมาเฮ็ดขนมจีนในมื้อนี้
ไก่เคีย
อันอยู่เฮ็ด งานเลี้ยงอยู่เตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มอบเครื่องมอบของก็ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเนาะร่ำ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 รวยรวยเงินทองเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกสิจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีปะนาง โดยวันนี้ก็สิมอบเครื่องมอบของให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดย